สวัสดีครับพี่น้องบองโอนกุดจอทุกท่านครับ มาอีกแล้วครับผมวันนี้บองชายในตัวดำดำครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับอากาศร่มเย็นมากๆเลยนะครับวันนี้ เรามากันที่ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทย เดี๋ยวมาตามดูรอยเท้าช้างกันนะครับเมื่อวานนะครับช้างเข้าทุ่งนานะครับก็เสียหายไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า ตอนแรกว่าจะมารอจับลูกช้างนะครับแต่ว่า มาไม่ทันนะครับเข้านาก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอยเท้าของเขาเป็นยังไงบ้างครับทำความเสียหายให้กับข้าวนะครับข้าวกำลังจะเหลืองนะฮะมาเล่นซะเละพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
บองชายในตัวดำดำ
ไม่ใช่รอยเท้าแมวนะครับอย่างนี้ <laughs> นี่นะครับความเสียหายนะครับ อ่า
ปักกระท่อมอยู่ตรงนี้ไง
เละนะครับ เนี่ย โอ้หนอ
นอนอยู่ตรงโคกเลยเลย
ปาดยอดออก
คนนี้ก็เป็นเจ้าของนานะครับ นี่ พ่อเบิร์ดนากุ้ง
เสียหายซะแล้ว
<laughs> เออนะครับ เสียหายนะนี่ นะครับ วันนี้ อากาศ เย็นสบายนะฮะ ตอนเย็นประมาณสักสี่ห้าโมงนะวันนี้
ใหญ่กว่าขาหนึ่ง คนตกลงไปขาหักเลย
อืม มันเข้ากี่ตัวเนี่ย
มาห้าตัว
ห้าตัวเลย
ห้าตัวแล้วเมื่อคืน
โอ้
แล้วทำไมไม่ไล่
ทำไม
คนเราเมา
ทำไมพวกคุณไม่ไหลกันเนี่ย เออ เนี่ย
ทำอะไรกันอยู่
เออทำอะไรกันอยู่ เมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
<laughs> นิดหน่อย
อืม
นอนลืมอ่ะ
ลืมกันแน่นะครับ ก็ในส่วนนี้ข้างๆนะเป็นป่านะครับ ป่า
สมัครลงยูคากัน
อืมลงยูคานะครับป่า ช่วงนี้มันเป็นอ่า ช่วงหน้าแล้งนะครับช้างก็มักจะมา หากินพืชผล การเกษตรนะครับ ของชาวบ้านนะครับในย่าน อ่าอำเภอท่าตะเกียบ นะติดเขตสนามชัยเขตนะครับ นี่ เนี่ยมันถอนนะครับถอนข้าวมันคงจะว่างมากครับไม่มีอะไรทำแน่ๆเลย
ถอนแต่ไม่ดำให้เรา
<laughs> ถอนแล้วไม่ดำไม่คืน เออ ก็ความเสียหายก็มีนะต้นกล้วย อ่าต้นปาล์มนะครับที่อยู่ในใกล้เคียงแต่นี้ต้นมะพร้าวนะครับ เล่นหมดครับ
ไปดูสวนลุงเลยพาไปดูสวนเลย
อ่า วันนี้เดี๋ยวมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ของ อ่า บ้านสวนบ้านและสวนนะครับก็ ไม่ได้ มีเวลามานานนะครับ
ไม่ต้องเนาะ
นะครับ
เป็นก้อนนี้
สระ ที่เอา มีจระเข้ด้วยนะครับข้างล่าง
เสร็จไปหนึ่งภารกิจ
จับ จระเข้ไปไว้ขังในโอ่งไว้แล้ว
นู่นเล่าอยู่นู่นนู่นเฮ้ยตามไม่แก่แล้ว
โอเค
เรา ดูบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆอากาศ แดดร่มลมตก นะสบายๆนะครับที่นี่ สงบเงียบ โดยบรรยากาศที่ สดใสบรรยากาศน่าเสียตัวนะครับ นี่นะครับ ที่นี่ก็ปลูกกันหลายอย่างนะครับมีบ่อเลี้ยงปลานะครับมีบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ ที่นี่เขาทำอ่า ปลาขายเองด้วยครับปลาแดดเดียวนะครับเพราะว่าที่นี่มีบ่อปลาแล้วก็ ปลาเนี่ย อันนี้คือตะแกรงไว้ ไว้ตากปลานะปลาปลานิลแดดเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามีสินค้าวันไหนเดี๋ยวสั่งได้นะครับ ก็มีหลากหลายนะบรรยากาศ ดีอันนี้ต้นอะไรนะ
เยอะแต่นี่นะเป็นแสนไม่รู้กี่แสนเนี่ย
มะม่วงหาว
แล้วดัก
มะพร้าวโฮฮิวเนี่ย
ใหญ่เลย
นี่ดูดูดูฝูงปลานี่
ดักในบ่อนี้มั่ง
ดำปึ๊ดครับนู่นกี่ฝูงเห็นไหม
บ่อนี้มั่งเยอะ
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้นู่นเนาะใช่ไหม
พี่สมชายอยู่นี่แหละเดี๋ยวเอาอาหารมาหวานให้ดู
ร้อนใช่
จะได้รู้
อายุเท่านี้ก้อยอยู่อู้ไม่รู้กี่แสนหรอก
เนี่ย ให้แต่เจาะดักอ่ะ
อืมโอ้
โอ้โหไปมา
ตัวใหญ่ไม่ต้องคิดมันดอก
มันเข้าเนี่ยอยู่นี่เป็นเงาดำๆ
ดักแป๊บเดียวดักคืนเดียวอยู่นู่น
ใน
เออทั้งหมดเหรอใช่เหรอ
พันตัวนู่น
ครับนั่น
ปลาเหรอ
ในที่เป็นแถวนั่น
โอ้โอ้อย่างนั้นก็ใช่นู่นเป็นฝูงเหรอใช่ไหม
อันนี้ก็กลุ่มนึง นะ
เอออย่างนั้นจะได้ไม่ต้องซื้อ
นู่นนั่นกองเขา ดำมิดเดียว
เออก็เดี๋ยว
ดูเนี่ยตัวใหญ่ๆด้วย
เดี๋ยว ซื้ออาหารไว้ให้กินอะไรอย่างเงี้ย
มันมันไอ้นี่แล้ว
อืม
หางูดักแป๊บเดียวก็ได้แล้วสองสามพันสองพันสอง
นี่เดี๋ยวว่าจะทำทำลอกเอาสวิงเนี่ยใส่เดี๋ยวจะได้เทลำง่ายหน่อยอย่างนั้น
อืมเออ
พัน
เราไปตาดเลยมัน
ยุง
อย่าง
ยุงตรงนั้นเต็มเลย
มันกระจายไปหมด
อย่างอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
ครับมันจะมาต่อที่นี่เรื่อย
อ๋อ เออใช่ เนี่ยโอ้ยลูกปลาเยอะเลยเนี่ย
เนี่ยกลุ่มหนึ่งเท่าไหร่ออกลูก
เมียนปะ เนี่ยลูกปลาเนี่ย ลูกลูกหรือหลานมันหลาน
เหรียญเนี่ยอันนี้
เลนนะโอ้โหกำลังขึ้นโอ้โหเป็นฝูงเลยนะ
เป็นก้อนดำปึ๊ด
เนี่ยโอ้ยใช่ใช่เนี่ย อุ้ย อืม
ระวังหักนะนะสุ นะสุตรงนี้เยอะ
ดูดูท่าให้อาหารนะก่อนนะ
อืมดูท่าให้อาหาร นี่คือ
เหมือนหวานปุ๋ย
นี่คือเจ้าของบ้านนะครับ ท่าเขาแบบขี้เกียจมากเลยนะครับ ขี้เกียจ เฮ้ยมันมาแล้วโอ้เอ๊ะปลาปลานี้มันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดิน
หกเดือน
เนี่ยเท่านิ้วก้อยเท่านิ้วโอ
โอ้โอ้ย้ คืออันนี้เลี้ยงเลี้ยงเอาไว้
มาขึ้นมาเป็นฝูงมืดมิดเลยเลย
เลี้ยงเอาไว้ ทำแดดเดียวเองใช่ไหมครับ
เยอะ
อื
นู่น
ม
นู่นกองเขาเนี่ยนั่นดำมิดเลย
โอ้ที่เขาเลี้ยงเนี่ยก็เนี่ยที่เขาทำแหปลาเนี่ยคือเอาจับจากตรงนี้ปุ๊บ
ขึ้นเป็นฝูงฝูงเขาเลย เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ตรง
แล้วก็ทำเลยตรงนี้เลยใช่ไหม
ได้หรอก
เย็น
จับจากตรงนี้ปุ๊บ
ใช่ครับ
ทำตากตรงนี้เลยใช่ไหมครับโอ้
สดๆจากบ่อ
คือพวกคุณเนี่ยง่ายมากเลยนะ นะเออ โอ้ก็จะดีมากเลยเพื่อนดูสิครับ
มันเหมือนจะหักกันนะหักเนาะ
นี่
เดินมาที่เดินได้ เดิน
วาง
อันนี้ไซส์เล็กเลยถ้าดักแล้วมันก็มันไม่ติดเหมือนกันมันจะคัดไซส์
อืม
นี่มีรูด้วย
เนี่ยดู
โอ้เยอะเยอะได้อยู่ได้อยู่
โอ้น้อยลูกมัน ออกหลายรุ่นแล้ว
บ่อแล้วแล้วแล้วบ่อนี้เนี่ย คือคือบ่ออะไร
อันนี้บ่อปลาเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เจริญเยอะ
ปลาอะไร
อันนี้ก็ใหญ่แล้ว
ปลาอะไร
พอๆกันนะ
ปลา
ปลานิล
จะมากกว่าสระน้อยอีกนะสระใหญ่นี่
ปลานิลเหมือนกัน อืม มี มีมีปลาตั้งโกไหมครับ
ตลาดนัดเลย <laughs> ลุงตลาดนัดเลย
โอ้
รอเช้าดีกว่าปลาตังโก
โอ้ปลาโกตอนเช้าเนาะ
ช่วงช่วงเย็นไม่มีปลาตังโก
โอ้ไม่มีอ่ะมีช่วงเช้าเช้าถึงจะมีโผล่ออกมานะปลาตั้งโก
มันมีเช้าอย่างเดียว
โอ้อากาศดีเนาะ โอ้นี่ก็พามาชมสวนครับ
ฮะ อยู่มุมนู้น
อากาศที่ สบายสบายเนาะ
ลุง
หืม
ลุง
ไหน
ปลาเต็มเลย
เออนั่นมันขึ้นขึ้นหัวอาหารดิ
โอ้ยป่าเยอะ
อ่าสวนลุงปลูกอะไรมั่งเนี่ย
เออสวน
ลูกมันก็ เยอะ
สวนก็ จะมีอะไรมะกรูดเนี่ย
แต่คน นะ
อันอันอันนั้นเขาเรียกอะไรนะ
ถ้า
อ่า มะกอก ต้นมะกอกหรือมะเงกนี่แหละนะครับมะกอกกับมะเงกคงคล้ายๆกัน นะ ผมก็เป็นบ้าน เป็นบ้านสวน ก็จะ ปลูกไว้ คือส่วนใหญ่ไม่ได้ขายจะเอาไว้ลูกหลานกินที่มา เล่นมาเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะมีนี่ครับลูก
ชิมเลยลุงชิม
ลูกมะเงกเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยสดๆเลยนะครับ
ชิม
เพราะว่ามันเป็น
สุกหรือยัง
ไม่ไม่อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เนี่ยจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ
น้ำก็ไม่ได้ลด
<laughs> น้ำก็ไม่เคยได้ลดเลยเนี่ยจริงๆนะครับเพราะธรรมชาติจริงๆอ่าอ่า อืมกรอบมากจริงๆนะครับเนี่ยดูเนื้อมัน กรอบ
ไปดูอย่างอื่นต่อ
มันๆนะครับอืม มันก็มีประมาณสี่ห้าต้นปลูกไว้กินนะฮะ เพื่อ อากาศ ตรงนี้นะครับอดีตอดีตของอดีตของร่องนี้นะครับ เคยเป็นทุเรียนมาก่อน เคยเป็นทุเรียนมาก่อนแต่ตอนนี้กลายเป็นมะม่วงแล้วอืม อดีตเคยเป็นทุเรียนนะครับในร่องนี้ ส่วน ใบพลูอันนี้อันนี้พลูพลูที่คนเฒ่าคนแก่เขากินเป็นพลูขาวนะครับ ก็ปลูกเอาไว้ให้ ชาวบ้านชุมชนแถวนี้มาเก็บกินได้เลยอ่า ก็มี ร่องหนึ่งไว้หลายต้นอยู่นะประมาณสิบกว่ากอนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้พลูขาวนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นพลูขาว ตรงเนี้ยนะ อดีตของเขาก็เหมือนกันครับ <laughs> เป็นทุเรียนเนี่ยอดีตเคยเป็นทุเรียนมาก่อนนี่ นะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเป็นบ่อเป็นบ่อใหญ่นะครับแล้วก็มีกระท่อมกลางน้ำเอาไว้ เผื่อ อ่าเพื่อนๆลูกหลานมาก็จะได้มาพักผ่อน ก็ ส่วนใหญ่ก็ เป็นที่นั่งสนทนาธรรมกันนะครับ เป็นอ่าเอาไว้ส่องช้างตรงเนี้ยคือจะเอาไว้ส่องช้างเพราะว่าเวลาช้างเดินรอบๆมาเนี่ย เราก็จะนั่งดูช้างกันตรงเนี้ยเอออันนี้อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ราคากี่บาทฮะหลังนี้
โอ้หลังนี้นะครับคือ ในชุมชนที่นี่เขาบอกเขาไม่ทำกันเขาบอกคนบ้าเท่านั้นที่มาทำ <laughs> อะไรเอาไว้ในน้ำมันยากมากนะครับช่างเนี่ย สูงสี่เมตรห้าเมตรนะครับเท่ากับบ้านสองชั้นนี่แหละแต่ว่า ราคาก็ก็หลายบาทอยู่ หลายบาทแต่ว่าลูกหลานเขา ช่วยๆกันทำน้องๆก็ ราคาก็พอประมาณเดี๋ยวเรามาดูสวนกันนะครับตอนนี้ นี่นะครับ <coughs> อันนี้อันนี้อันนี้คืออดีต อดีตก็คือปลูกเนี่ยเลยครับเงาะ ปัจจุบันก็เป็นเงาะนะครับเหลืออยู่หนึ่งต้นนะครับเหลือเหลือเหลือสองต้นนะครับเงาะอ่า ทุเรียนนะครับก็จะเหลือหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งอาจจะได้กินอยู่ เออเนี่ยต้นเงาะนะ อันนี้เรียกต้นอะไรนะมะเหมี่ยว ใช่ไหม
อันนี้มังคุดเปล่าลุง
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
ต้นอะไรสักอย่าง เขาให้มาปลูกเขาบอกว่ามะเหมี่ยวหรืออะไรสักอย่างผมจำชื่อเขาไม่ได้ นี่เดี๋ยวผมมาดู พามาดูต้นทุเรียนนี่ เดี๋ยวดูครับเพื่อน คิดว่าชาตินี้จะได้กินไหมครับเนี่ย นี่เป็นไงนี่ครับต้นทุเรียน ก็จะเหลือสองต้นนะครับนี่ เออดูเอานี่นะครับ อดีตเมื่อ สองสามปีที่แล้วก็เท่านี้ครับตอนนี้ก็ยังเท่าเดิมอยู่ <laughs> เออจริงๆ คือเนี่ย
ยาสุมจน
เออคิดดูครับ ไม่มีใครมาทำอะไรเลย คือ อ่าว่างๆช้างก็เข้ามาเล่น เหยียบท่อเหยียบอะไรบ้าง
เหยียบท่อเปลี่ยนใหม่
เหยียบท่อเหยียบอะไรเล่นๆนะอ่ะจริงๆนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่ามะม่วง เอ่อตอนนี้เริ่มออกดอกเนี่ยลูกนะฮะคิดว่าจะได้ขายแน่ละปีนี้ เออ อันนี้ น้ำดอกไม้สีทองนะเกือบเกือบทั้งหมดนะ นี่ส่วนต้นนี้ ก็เป็นทุเรียนเหมือนกันนะทุเรียน อ่า นี่นี่นี่ อันนี้ เป็นภูเขาไฟเหมือนกัน ภูเขาไฟก้นห้อย ก้นห้อยเนี่ยภูเขาไฟก้นห้อยนะที่เนี่ย นะครับเรียก ทุเรียนภูเขาไฟก้นห้อยนะครับ ก้นหอยหรือก้นห้อย
ก้นหอยก้นห้อย
โอ้ก้นหอยเอออ่ะ
เรียกยังไงก็ได้
อืมครับ
โยนปลูกรักไว้ขายด้วยแล้ว
เออนี่ก็ต้นต้นดอกรักต้นดอกรักเพราะว่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยอีกหน่อยปากคลองก็จะไม่ได้กินผมเหมือนกัน เนี่ยนะครับ ไม่เคยเห็นผลดอกรักนะครับนี่นี่เนี่ยเป็นอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ยนี่คือต้นดอกรักนะฮะ รักแล้วรักเลยนะครับมันจะมันก็จะแตกลูกออกมาเนี่ยแหละ ถ้าใครไม่เคยเห็นเห็นผลมันนี่นะครับเออ ต้นดอกรักนะครับเพราะว่าอีกหน่อยปากคลองก็ ผมจะได้ไม่ ไม่ต้องซื้อที่ไหนนะมาสั่งที่นี่ได้อย่างเดียวเลย มะม่วงกำลังปลูกได้หนึ่งปี ต้นนี้ต้นอะไร
อันนี้ต้นอะไรต้นเดียวกับตัวนั้นเปล่าลูก
ไม่ใช่
มันบ่
ลองกองครับ เนี่ยลองกอง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้นลองกองครับเนี่ย อันนี้อันนี้ต้นลองกอง อีกประมาณ ไม่รู้ว่า ชาติหน้าจะได้กินหรือเปล่า เหมือนกันนะครับอันนี้อ่า ไม่ได้กินชาตินี้ก็คงเป็นชาติหน้าครับ ก็ยาจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่มีเวลามาดูแล ส่วนใหญ่ก็จะให้ ช้างนะครับเฝ้าให้ เพราะว่าถ้าช่วงช่วงเขาไอเนี่ยเขาจะบุกสวนเลยนะครับเดินเต็มเลยเนี่ยแถวเนี้ย ช้างจะเยอะ ที่ต้นนี้
มังคุดป่ะ
ต้นนี้มังคุดนี่
นี่แหละมังคุด
นี่มังคุดนะครับเนี่ยต้นนี้มังคุด โอ้โหกำลังแตกอยู่นะครับ อันนี้ก็คงเหมือนกันครับ
ยาเพียบเลย
นี่ เต็มเลยครับ คือไม่มีเวลามามาดูแลเขาจริงๆแต่ว่ามะม่วงเนี่ย เขาจะเริ่มเริ่มโตนะปลูกแค่ปี ปีกว่าๆปีอืม มังคุดก็จะเหลือประมาณสัก สองสามต้นนี่แหละมังคุด น่าจะเติบโตอยู่
นู่นนะอีกต้นหนึ่งมั่งลุง
อืม
มังคุด สามมั้งเหลือสาม
เออเหลือสามเหลือสามต้น
ต้นนี้ด้วย
เงาะเหลือสองต้น อันนี้ก็เป็นต้นหมากนะครับเพราะว่าที่เราปลูกภูไว้ก็จะมีหมากต้นหมาก
อยู่นี่
ปลูกไว้เป็นแถวแล้วก็มีมะพร้าว
อยู่นี่
ปลูกเพื่อเอาไว้ ล่อช้างนะครับ เพราะว่าที่ที่ทำให้เพื่อล่อช้างเข้ามา เพราะเราจะได้ดูช้างเพราะว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับให้สังเกตดูนะเพื่อน กระท่อมที่ที่ผมปลูกไว้ปลูกเพื่อ ให้มายืนดูช้างนะครับ ตรงนี้ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย คือช้างก็จะเดินเล่นเนี่ยแถวเนี้ยครับ อืม เขาบอกว่า ผมเคยผมเคยถามชาวบ้านเขาบอกว่าอุ้ยปลูกเนี่ยปลูก อ่า มะพร้าวปลูก อ่าขนุนอะไรเงี้ย เอาไว้ไอ้ ล่อช้าง มา อาจจะเข้ามาในสวนนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูช้างในเรื่องนี้อันนี้เป็นลำไย เนี่ยลำไยนะครับดูครับยิกยิกนะมันออกดอกแล้วนะเพื่อนปีนี้ออกดอกแล้ว เนี่ยแต่ดูเนี่ย ดูใบสิครับ <laughs> ยอดมัน หยิกแมลงเล่นหมดเลยเพื่อนเลย เออ ลำไยก็จะมีประมาณสักสี่สี่ต้นนะครับตอนนี้เหลือสี่ต้น อ่าสี่ต้นมีตรงนู้น นี่ก็มีหมาก นะครับตรงนี้เอง มีต้นมะไฟเหลือต้นหนึ่ง ต้นมะไฟเหลือหนึ่งต้น ส่วนอันนี้ อันนี้คือมะยงชิด อืมมะยงชิดอันนี้คือต้นมะยงชิด อืม ก็ดูใบก็เหมือนกันนะครับ นี่ นานๆมาทีครับไม่ค่อยมีเวลามาดูจริงๆนะครับก็เลย เป็นอย่างนี้ ก็ปลูกไว้นะมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอมจาก สมุทรสงครามนะครับ ที่อุปการะคุณมาจากเจ๊กุ้ง เจ๊กุ้ง กุหลาบ ขายกุหลาบที่อยู่ปากคลองนะครับ นี่ก็มะยงชิดนะครับ เออเนี่ยต้น ต้นมะพร้าวน้ำหอมจากสมุทรสงครามเลยนะครับอันนี้สมุทรสาครและสมุทรสงคราม นครปฐมนี่แหละบ้านแพ้วอ่าบ้านแพ้วใช่ อืม บ้านแพ้ว บรรยากาศโดยรวมก็ จากช่วงเย็นๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ดูต้นนี้กับต้นนี้ต้นไหน
อืม
ต้นไหนน้ำไม่ได้ ตรงนี้น้ำไม่
นี่จะเป็น ต้นอันนี้อันนี้เรียกต้นนี่อย่างนี้ต้นอะไรนะ
ลูกว่ามั้งลุง
โอ้ลูกว่าลูกว่าลูกใหญ่ๆเนาะ
ใช
โอ้ยพันธุ์นี้เอามาจากจันทบุรีนะครับเนี่ย
่
เอามาจากจันจันทบูรณ์จันทบุรีนั่นเอง ก็มีผลไม้พื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับบรรยากาศเป็น
ไข่ดาว ต้น คือ
ชมพู่ออกลูกแล้วปีนี้ เพิ่งปลูก สองปีเนาะ สองปีออกลูกแล้วชมพู่ปีนี้ออกลูกแล้วเนี่ยเริ่มออกลูกแล้ว
สองปี
นี่นี่ ดกนะครับเป็นชมพู่เนี่ยออกลูกแล้ว ได้ ชมพู่ สวยนะครับมีมีต้นบักเขียบด้วยครับ ต้นบักเขียบ อืม อืมต้นบักเขียบ มะพร้าว อันนี้อะไรนะละมุดใช่ไหม
ละมุด
เออละมุดเนี่ย ก็ปลูกไว้สี่ต้นนะก็ก็มีมีลูกแล้วปลูกได้สองปีเนี่ย มีลูกแล้วแหละแต่ปีนี้กำลังเริ่มออกดอกแล้ว
กินไปแล้ว
กินกินไปแล้วก็ยอด
ลูกสามกำปั้น
ลูกลูกใหญ่มากเขาเรียกไอ้ละมุดอะไรนะ
ละมุดอะไรลุง
ละมุดเท่าลูกไข่อ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย เท่าไข่กลมๆเนี่ยหวานเจี๊ยบเนี่ยหวานมากเลย
และอันนี้
อันนี้ อันนี้พ่อค้าไอ้แม่ค้า ตัว
แป๊บเดียว
โกหกนะครับว่า <laughs> พุทรานมสด ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ลูก น่าจะเป็นพุทราอ่าอะไรนะที่รสชาติมันสามรสอ่ะ ก็ดีอยู่รสชาติมันมันสามรสหวาน หวานอมเปรี้ยวนี่แหละลูกประมาณเล็กๆขนาดนี้
หวานอมเปรี้ยวหรือเปรี้ยวเลย
ไม่มันก็มีหวานหวานบ้าง เราเก็บความหวานในใจไว้ มันก็ได้อยู่ ปีนี้ก็มีมีลูกแล้วแหละแต่ว่าน่าจะหมดแล้วแหละ อืม
ใครกิน
นกกินหมดหรือเปล่า
โทษช้างไปก่อนช้างกินโทษช้างไปก่อน
เออ นี่ครับคือคือกระท่อมหลังนี้ก็ปลูกเอาไว้ดูดูช้าง อืมดูช้างจริงๆนะเนี่ยคือเป็นที่พักผ่อนแล้วก็ เวลาช้างมาก็จะเดินรอบๆรอบสวนทั่วไปนั่นแหละที่ที่รอยช้างที่นาข้าวเมื่อกี้ตรงนี้ก็เอาไว้ส่องช้างยืนชมบรรยากาศช้างเดิน อ่าพรึบพรับกัน ก็จะมองเห็นเลยครับถ้าเข้ามาหมาก็จะเห่านะครับ แล้วก็จะมองส่องไฟไปก็จะเดินเป็นแถวเป็นแนวลูกหลานเหลนโหลนเขาเยอะมาบางทียี่สิบเชือก สามสิบเชือกนะครับ ไม่ได้มาเล่นแล้วก็ ว่างๆไม่ได้ทำอะไรมาเดินเตะท่อที่วางเอ่อ ฉีดเอ่อน้ำอ่ะใช้สปริงเกอร์ แต่เกือบหมด อืมก็ ว่าเขาไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาไม่มีความผิด <laughs> เราเลือกมาทำเอง <laughs> เออนี่ก็ ภาพ โดยรวมนะครับก็ที่นี่จะมีบ้าน อยู่ สามหลังสามสี่หลังนะครับก็ อ่าเป็นบ้านลุงบ้านน้องนะเป็น พี่น้องกัน
มีบ้าน บ้านไก่ด้วยลุงบ้านไก่ด้วยนับบ้านไก่ด้วย
เออมีมีบ้านไก่ด้วยมีบ้านไก่นะ ที่นี่ก็จะมีไก่บ้าน เป็น เป็นธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบนะถ้า อยากพักผ่อนลูกหลานพักผ่อนอะไรเงี้ยครอบครัวมาพักผ่อนก็จะมาที่นี่ฮะ เพราะเราไม่มี รีสอร์ทไม่มี <laughs> ห้องแอร์เย็นๆนะแต่เราที่สองช้างนะ บ้านบ้าน ก็ภาพโดยรวมก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านสวนนะ เป็นบรรยากาศบ้านสวนแล้วก็ เป็นที่สงบนะครับถ้า วันไหนเครียดนะเหนื่อยกับภารกิจการงานก็จะมาพักผ่อนกันที่นี่ เออบางวันมาก็เจอช้างบ้าง อ่า เสือไม่มีนะ มีแต่เสือสิบเอ็ดตัวที่ก็ดองไว้นะส่วนใหญ่ก็จะเอามาเป็นลังนะครับเออช้างเป็นลังก็มีนะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับวันนี้ผมบองชายนายตัวดำนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
โอเค
สวัสดีครับ
บองชายในตัวดำดำ